สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกันบ่ายวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็มาเจอทุกคนที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ วันนี้เราก็ มาในบรรยากาศ ค่อนจะเย็นไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสลมเบาๆที่นี่นะคะ ว่าบรรยากาศดีแค่ไหนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ สิ่งสำคัญในการซื้อที่ดินแบ่งขายหรือในการแบ่งที่ดินนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะที่หลังโรงเรียนสองภาษาตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขายค่ะ ซึ่งเนื้อที่รวมทั้งหมดเนี่ยบริเวณนี้ก็คืออยู่ที่ 6 ไร่นะคะ แล้วก็เราเอามาแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ อยู่ที่เราแบ่งได้ออกมาเป็น 8 แปลงนะคะ แล้วก็ใน 8 แปลงตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นออกเป็นโฉนดเรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดที่พร้อมโอนเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมี สิ่งข้อควรระวัง หรือว่าข้อควรสังเกตเวลาที่เราไปซื้อที่ดินแบ่งขาย หรือว่าเราจะแบ่งที่ดินขาย หรือว่าเราจะแบ่งหรือเราจะแบ่งที่ดินของเราเป็นแปลงย่อยอะค่ะ เราจะต้องนึกถึงอะไรนะคะ เพราะว่า ต้องบอกไว้เลยค่ะว่าในพื้นที่ของพื้นที่หรือ ในบางจังหวัดบางอำเภอที่ที่ดินมันมีจำกัดนะคะ หรือที่ดินมันจะเริ่มเป็นชุมชนมากขึ้นนะคะ การที่เราจะซื้อที่ดินขนาดที่เราอยากได้เนี่ยบางครั้งมันจะทำลำบาก หมายความว่าคือที่ดินมันงอกใหม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ทำได้คือการแบ่ง ดังนั้นนะคะที่ดินส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในเขตชุมชน หรืออยู่ในเขตเมืองที่มันมีเป็นบ้านพักอาศัยเยอะแบบนี้ค่ะ การที่เราจะซื้อที่ดินติดถนนหลักบางทีมันอาจจะทำได้ยาก หรือถ้าไม่ยากก็คือเรามีเงินเราต้องมีเงินเพียงพอใช่ไหมคะ เราถึงจะซื้อที่ดินที่ติดถนนหลักได้ แต่ว่า ในกรณีที่เรามีเงินไม่เพียงพอ หรือเราไม่มีความจำเป็นที่เราต้องซื้อติดถนนหลักอะค่ะ ทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือเราก็ต้องไปซื้อที่ดินแบ่งขาย หรือเราต้องไปซื้อที่ดินที่เขาแบ่งให้เราอะค่ะ ซึ่งบางครั้งการซื้อที่ดินที่แบ่งอะค่ะ บางทีเราจะเลือก เราจะอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้คำว่าไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้หมายความว่าข้อกำหนดหรือสเปคของเรามันอาจจะไม่ตรง 100% แต่มันอาจจะได้ประมาณสัก 70 หรือ 80% ประมาณนี้ค่ะ อย่างอื่นเราต้องมาปรับเองเนาะ เพราะว่าในเรื่องของที่ดินบางครั้ง ถ้าเรามัวแต่หาที่ดินที่มันสมบูรณ์อย่างที่เราอยากได้ 100% น่ะ บางทีเราจะหาไม่ได้เลย เราอาจจะมีหรือในตอนที่มันมีจริงๆเราอาจจะไม่พร้อมแบบนี้ค่ะ ดังนั้นวิธีที่เราจะทำให้เราได้ที่ดินได้ดีที่สุดก็คือ เราต้องเลือกในสิ่งที่ มันมีอยู่นะตอนนั้นนะคะแล้วอะไรที่มันไม่ perfect หรืออะไรที่มันยังไม่ได้อย่างที่เราอยากได้เราค่อยไปปรับเอานะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของที่ดินนะคะสำหรับการข้อสำคัญหรือข้อควรระวังในเรื่องของที่ดินแบ่งขายหรือเราจะแบ่งที่ดินก็แล้วแต่ค่ะ เราต้องอย่าลืมค่ะว่า ที่ดินองค์ประกอบหลักของเขาเลยที่จะทำให้ที่ดินเรา มันดีหรือมันจะสามารถสร้างอะไรได้มากขึ้นเนี่ยก็คือขนาดความกว้างของหน้าแปลงนะคะแล้วก็ถนนหน้าแปลงค่ะยิ่งถนนหน้าแปลงกว้างเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถนนหน้าแปลงกว้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมดีแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าถนนหน้าแปลงตรงนั้นน่ะที่มันกว้างเนี่ยค่ะมันกว้างเพราะอะไรคือเพราะความหมายของเพราะอะไรหมายความว่าถนนเส้นนั้นมันเชื่อมไปยังที่อื่นได้หรือไม่หรือเป็นถนนในซอยแบบนี้ค่ะยิ่งถนนกว้างเนี่ยความปลอดภัยของเราก็จะยิ่งมีเยอะความยืดหยุ่นในการเข้าออกของเราก็จะมีเยอะความคับคั่งของการจราจรในพื้นที่ก็จะน้อยลงอะค่ะเนื่องจากพอถนนกว้างใช่ไหมคะการสัญจรไปมามันจะสะดวกมากขึ้นถ้าเราได้ที่ดินแบบนั้นมันก็จะดีค่ะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะสิ่งที่เราพูดสิ่งที่มันเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวของที่ดินอย่าลืมว่ามันไม่มีเลยไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับการปรับของตัวเราเองขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราเลือกแปลงนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่บริเวณรอบข้างขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากค่ะแต่ว่าณวันนี้ค่ะเราแค่อยากจะมาบอกกับทุกคนได้รับทราบว่าเวลาที่เราจะแบ่งที่ดินขายหรือเวลาที่เราจะแบ่งที่ดินเป็นสวนเป็นแปลงเป็นแปลงอะค่ะข้อสำคัญเลยก็คือว่าที่ดินแปลงนั้นนะคะพอแบ่งออกมาแล้วเนี่ย ด้านที่ติดถนนน่ะมันจะได้หน้ากว้างเท่าไหร่เราต้องนึกถึงนะคะเพราะปัจจุบันนะคะสิ่งที่อนุเจอบ่อยๆเลยก็คือว่าที่ดินบางแปลงเนี่ยติดถนนหลักจริงแต่ความกว้างของหน้าแปลงอ่ะมันแคบ ความกว้างของหน้าแปลงแคบหมายความว่าไงคะหมายความว่าสมมุติที่ดิน1ไร่อะค่ะ ได้หน้าแปลงที่ติดถนนอยู่แค่ประมาณ14 เมตรแบบนี้ค่ะ14 เมตรเนี่ยเราแทบจะสร้างตึกไม่ได้เลยคือสร้างได้แล้วเราจะเว้นระยะถนนเข้าออกยังไงอันนี้ก็คือเป็นความเป็นข้อจำกัดเนาะดังนั้นเวลาที่เราจะ แบ่งที่ดินนะคะข้อสำคัญเลยก็คือเรื่องขนาดของหน้าแปลงนะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าบางทีสมมุติเรามีที่ดิน1แปลงเนี่ยมีความกว้างติดถนนอยู่ที่50 เมตรสมมุตินะคะแล้วอยู่ๆมีลูกค้าอยากแบ่งซื้ออยากจะซื้อที่กับเราโดยการแบ่ง ถามว่า ในการแบ่งอะค่ะอยู่ๆเราจะไปแบ่งครึ่งเลยได้ไหมหรือว่าแบ่งเอาทั้งหน้าถนนไปเลยสัก10 เมตร20 เมตรแบบนี้ค่ะ เราจะคิดสั้นๆแบบนั้นไม่ได้เราต้องมองไประยะไกลว่า ขนาดที่เราแบ่งออกไปเนี่ยมันเสียพื้นที่หน้าแปลงไปเท่าไหร่แล้วแปลงที่เหลือ เทียบกับขนาดความกว้างของหน้าแปลงมันเหมาะสมหรือไม่อันนี้เราต้องคิดไปด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่นึกถึงอนาคตของแปลงที่เหลือแล้วอนาคตแปลงที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างมูลค่าให้เรา เท่าที่เราอยากจะสร้างนะคะดังนั้นนะคะ การทำการแบ่งที่ดินนะบางทีมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะต้องคำนึงถึงความกว้างของข้างหน้า แล้วก็แปลงที่แบ่งออกมาแต่ละแปลงเนี่ยพอได้ความกว้างของหน้าแปลงแล้วว่าลูกค้าจะซื้อออกไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทำประโยชน์ได้จริงหรือไม่แล้วมูลค่าที่ได้จากแปลงที่หน้าแปลงเท่านั้นนะคะมันจะสามารถทำประโยชน์ภายในได้อย่างทั่วถึงได้อย่างเต็มที่หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าสิ่งเวลาอย่างแปลงนี้ค่ะที่เราแบ่งอะเนาะ ตอนแรกเราคิดไว้เลยว่าเนื่องจากถนนเข้าหน้าแปลงอะค่ะ มันมีความกว้างที่พอดีเลยความกว้างที่พอดีหมายความว่า สมมุติถนนหน้าแปลงเข้ามาถึงแปลงเนี่ย8เมตร หน้าแปลงของเราก็มีความกว้างที่8เมตรพอดีเนื่องจากเป็นถนนที่มาถึงแปลงพอดีแบบนี้ค่ะมันก็เลยเป็นข้อจำกัดว่าบางครั้งนะคะการที่เราแบ่งที่ดินขายอะค่ะ ความ รูปแปลงที่แบ่งออกมาบางทีมันไม่ได้รูปสวยหรอกเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของรูปแปลงเดิมนะคะเป็นเรื่องบางทีเป็นเรื่องที่ เป็นข้อจำกัดเหมือนกันนะคะเวลาที่เราไปซื้อที่ดินแบ่งขายบางทีเราจะไม่ได้รูปแปลงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สวยงามแต่ถ้าเราไปเทียบในหมู่บ้านจัดสรรนะคะเขาจะได้รูปแปลงที่สวยกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะในบริเวณบ้านจัดสรรนะคะเขาจะมีการทำพื้นที่ที่เป็นสันทนาการหรือเป็นพื้นที่ส่วนกลางเนาะทำให้บางครั้งเขาสามารถจัดพื้นที่ในรูปที่ไม่สวยค่ะไปเป็นพื้นที่ส่วนกลางได้แต่เวลาเราทำที่ดินแบ่งขายเราไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นที่ส่วนกลางในการสันทนาการใช่ไหมคะพื้นที่ทุกตารางวาทุกตารางเมตรเราก็ต้องจัดสรรเป็นพื้นที่ของลูกค้าเป็นพื้นที่ในโฉนดหรือถ้าไม่งั้นก็ต้อง จัดไปเป็นถนนแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้บางที ที่ดินแบ่งขายบางทีรูปแปลงมันอาจจะไม่ได้สี่เหลี่ยมสวยแต่สิ่งที่เราจะต้องนึกถึงในมุมของคนซื้อนะคะที่ดินแปลงนั้นถนนในโครงการนะคะเป็นสาธารณะหรือยังนะคะหรือถ้ายังไม่ได้เป็นสาธารณะเป็นภาระจำยอมหรือเป็นถนนส่วนบุคคลเราก็ต้องนึกถึงด้วยนะคะว่า มันมีข้อจำกัดในหลายๆอย่างเนาะระหว่างสาธารณะภาระจำยอมหรือส่วนบุคคลมันมีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันเราก็ต้องยอมรับเหตุผลในข้อดีข้อด้อยของประเภทถนนเหล่านั้นให้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันก็คือหลักสำคัญในการแบ่งที่ดินก็คือเรื่องของความกว้างของหน้าแปลงที่ติดถนนล่ะค่ะว่า เราเวลาเราแบ่งออกมาเนี่ยมันมีผลมากๆกับ มูลค่าของแปลงมันมีผลมากๆกับการตั้งราคามันมีผลมากๆกับแปลงที่เหลือ เหมือนมีที่ดินแปลงนึงเรนูมี2ไร่เนาะหน้ากว้างของแปลงอยู่ที่ประมาณ17เมตร แล้วด้านยาวอยู่ที่ประมาณ200กว่าเมตรค่ะอยู่ๆมีลูกค้ามาบอกว่าขอแบ่ง100ตารางวาได้ไหม เราคิดว่าแบ่งได้ไหมคะ หน้ากว้าง ขนาดที่ดิน2ไร่กว้างแค่17เมตรเราแบ่งให้เขาไม่ได้แล้วค่ะหรือถ้าเราแบ่งได้เราต้องเสียพื้นที่ทำถนนเข้าไปในแปลงของเขาที่แบ่งอีกซึ่งมูลค่าที่แบ่งออกไปเนี่ยมันแทบกับ มันจะแพงมากกว่าการที่เราขายยกแปลงด้วยซ้ำนะคะทำให้บางทีอะค่ะลูกค้าไปขอแบ่งซื้อหรือเราอยากจะแบ่งให้ลูกให้หลานเป็นบางส่วนบางทีมันถึงทำยากอะค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะเวลาที่เราแบ่งที่ดินเนาะพอที่ดินมันจะมีข้อจำกัดว่า เราจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนด้านเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะทำได้แค่รอบเดียวถ้าเราจะทำ2รอบ3รอบนั่นหมายความว่าเราต้องเสียพื้นที่บางส่วนออกไปเพื่อทำให้ขนาดของแปลงมันได้อย่างที่เราต้องการนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการแบ่งที่ดินเนาะบางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเราเข้าใจว่าทุกคนอ่ะเวลาที่อยากซื้อที่ดินนะคะบางทีเราเห็นสมมุติเราอยากได้แค่100ตารางวาใช่ไหมคะเราไปเจอแปลงหนึ่งมัน1ไร่เราก็จะไปขอแบ่งว่าพี่คะขอแบ่ง1ตาราง100ตารางวาได้ไหมบางทีอ่ะในหน้าแปลงอ่ะมันกว้างแค่20เมตร100ตารางวาเขาจะแบ่งให้เราเท่าไหร่ล่ะถ้าเขาให้เราหน้าแปลงกว้างที่10เมตรเขาเหลืออีก10เมตรมันไม่เพียงพอสำหรับพื้นที่ที่เหลือมันไม่สวยงามค่ะดังนั้นนะคะการแบ่งบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กนะคะ ถ้าเราไปเจอแล้วมันอาจจะไม่ถูกใจเราในบางส่วนเช่น ถนนเข้ายังไม่ใช่คอนกรีต ถนนทางเข้าไม่ใช่คอนกรีต2ประปายังไม่ถึงไฟฟ้ายังไม่ถึงแบบนี้ค่ะมันจะเป็นข้อจำกัดเนาะบางทีเราก็ต้องยอมรับข้อจำกัดเหล่านั้นซึ่งข้อจำกัดแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ไฟฟ้าเราขอขยายเขตได้ประปาเราขอขยายเขตได้เพียงแต่ว่าเราต้องเพิ่มตังค์นิดนึงเนาะแต่ว่าส่วนเรื่องถนนเนี่ยค่ะขอแค่เป็นถนนสาธารณะค่ะยังไงก็แล้วแต่ ไม่ปีหนึ่ง2ปียังไงทางเทศบาลหรือส่วนหน่วยราชการก็ต้องมาทำให้เราอยู่ดีดังนั้นนะคะอย่าเอาข้อจำกัดเหล่านี้มาเป็นข้อจำกัดในการที่เราจะไม่ได้ที่ดินเลยนะคะเพราะว่าที่ดินนะคะยิ่งเราช้าในการตัดสินใจมันก็จะยิ่งให้ทางเลือกของเราเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะยิ่งเป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะเราก็จะยิ่งหายากโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีชุมชนหนาแน่นนะคะแปลงเล็กเป็นสิ่งที่หายากมากเพราะว่าเขาถูกแบ่งจัดสรรปันส่วนไปเยอะมากแล้วเขาจะไม่สามารถแบ่งเป็นแปลงเล็กได้อีกเพราะถ้าแบ่งเป็นแปลงเล็กออกมาเนี่ยมันจะทำให้เสียพื้นที่นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของที่ดินนะคะเป็นข้อจำกัดของที่ดินดังนั้นคนไหนที่คิดจะซื้อที่ดินเก็บหรือคิดจะแบบว่าซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านนะคะ บางครั้งอะค่ะ โจทย์หรือสเปคของที่ดินที่เราอยากได้100% อะบางทีมันเป็นไปไม่ได้มันไม่ได้เลยนะคะมันไม่ได้เลยหรือมันอาจจะได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรออีกกี่เดือนกี่ปีนะคะดังนั้นถ้าจะให้ดีนะคะสเปคที่เรากำหนดในเรื่องของที่ดินนะคะ ลดลงมาหน่อยหรือว่าอารมณ์มารวยให้ตัวเองบ้างเราจะได้เป็นเจ้าของที่ดินได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินก็ฝากพิจารณาในเรื่องของข้อจำกัดหรือความมีจำกัดของที่ดินไว้ด้วยนะคะอย่าใช้เวลาหาเยอะนะคะถ้าไม่กล้าตัดสินใจวันนี้วันหน้าเราตัดสินใจมาเราก็จะรู้สึกเสียดายนะคะว่าเราเสียเงินไปมากกว่าเดิมนะคะเพราะที่ดินมันมีแต่เพิ่มกับเพิ่มใช่ไหมคะอย่างวันนี้เราพามาดูที่ดินที่เราแบ่งขายแปลงนี้นะคะเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะเราเห็นว่าทำเลมันอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียน2ภาษาของบ้านฉางเป็นโรงเรียนที่ มีโปรแกรม2ภาษาแล้วก็เป็นโรงเรียนแบบธรรมดาอยู่ด้วยกันนะคะก็เราก็เลยมองว่าทำเลตรงนี้ค่ะยังไงก็แล้วแต่ก็จะเป็นที่พักอาศัยที่ขยายมานะคะเราก็เลยเลือกที่ดินแปลงนี้มาแบ่งขายแต่ว่าด้วยเนื้อที่รวมมันถึงขนาดถึง6ไร่เราจะมาแบ่งเป็น100ตารางวาบางทีมันก็จะทำได้ยากเพราะมันจะเกินกว่า9แปลงมันจะทำให้เราต้องเสียพื้นที่เสียอะไรไปอีกเยอะเสียค่าใช้จ่ายหรือเสียต้นทุนในการแบ่งแปลงอีกเยอะเราก็เลยตัดสินใจที่เราจะทำแค่8แปลงเท่านั้นเองค่ะทำให้ใน8แปลงนี้ค่ะ มันก็เลยมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ200กว่าตารางวาขึ้นไปนะคะก็จะเป็นแปลงใหญ่ ก็เลยจะเหมาะกับ ลูกค้าที่สนใจที่จะทำบ้านหลังใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่หรือลูกค้าที่สนใจที่ดินสำหรับที่จะมีพื้นที่เยอะในการทำบ้านนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ว่าไม่เท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจะซื้อที่ดินเก็บตรงนี้เราก็มองเป้าหมายสำหรับลูกค้าแบบนั้นด้วยเหมือนกันกลุ่มนั้นด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำไมเราถึงบอกว่าตรงนี้มันเหมาะสำหรับซื้อเก็บเพราะว่า ด้วยราคาที่เราตั้งอะค่ะมันเป็นราคาที่เราเรียกว่ามันเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดอยู่แล้วนะคะปัจจุบันนะคะพื้นที่ในเขตบ้านฉางเนี่ยราคาในซอยเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยขึ้นไปประมาณไร่ละ4ล้านขึ้นไปแล้วนะคะ4ล้านอัพซึ่งบางที4ล้านซึ่งถ้าเกิดอยากได้ต่ำกว่า4ล้านเนี่ยต้องซื้อประมาณ3ไร่หรือ5ไร่ขึ้นไปถึงจะได้นั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินประมาณสักเกือบ10ล้านเราถึงจะได้ราคาที่ดินที่ต่ำกว่า4ล้านถูกไหมคะแต่ในแปลงนี้นะคะเรามีเงินอยู่ประมาณ2ล้านนิดๆเราก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินที่200ตารางวาได้อันนี้คือมุมแรกที่ เราวางแผนเอาไว้สำหรับกลุ่มลูกค้านะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกค้าที่แบบพร้อมจะยื่นกู้สร้างแบบนี้ค่ะด้วยราคาที่ดินตรงนี้มันต่ำกว่าตลาดแล้วแล้วก็เรามีสาธารณูปโภคให้พร้อมสาธารณูปโภคที่ให้เราก็จะมีเป็นถนนสาธารณะที่กว้างถึง8เมตรนะคะแล้วก็ไฟฟ้าประปาเราก็มีให้นะคะที่เราต้องมีให้แบบนี้ค่ะเพราะเรารองรับลูกค้าที่จะทำบ้าน เพราะลูกค้าทำบ้านเนี่ยอย่างน้อยเวลาสร้างบ้านต้องมีไฟฟ้าใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีประปาเราก็เลยแบบ เตรียมเข้ามาให้เลยนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะเวลาที่เราไปซื้อที่ดินแบ่งขายนะในบางโครงการเนี่ยเขาจะยังไม่มีไฟฟ้าหรือบางโครงการอาจจะยังไม่มีประปาเพราะด้วยมันอยู่ในพื้นที่ที่ไกลแบบนี้ค่ะเขาก็จะเหมือนให้ลูกค้าเนี่ย ไปจัดการเองพอลูกค้าบางรายถ้าเกิดมองว่าประปามันใช้ เงินลงทุนในการที่จะขยายประปามาถึงแปลงเนี่ยค่อนข้างเยอะลูกค้าบางรายก็จะทำไงคะขุดบาดาลอย่างนี้ค่ะเด็กในเขตบ้านนอกหรือว่าในเขตต่างจังหวัดต่างอำเภออย่างในอำเภอบ้านฉางค่ะบางส่วนเนี่ย การประปาส่วนภูมิภาคยังไม่ถึงหรือประปาหมู่บ้านยังไม่ถึงแบบนี้ค่ะเราก็จะใช้การเจาะบาดาลขึ้นมาเพราะว่าการเจาะบาดาลก็มันก็จะเสียต้นทุนครั้งเดียวใช่ไหมคะแล้วมันก็จะใช้ได้ระยะยาวเลยค่ะก็คุ้มค่าด้วยเหมือนกันนะคะในบางพื้นที่เนาะแต่สำหรับแปลงนี้ค่ะมีประปาให้แล้วมีไฟฟ้าให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูนะคะว่าที่ดินที่เราแบ่งขายในตรงนี้ค่ะเราจัดสรรอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะในโครงการตรงนี้ไม่ใช่โครงการแรกที่เราทำนะคะเป็นโครงการ ประมาณโครงการที่4แล้วนะคะที่เราทำอะค่ะเพราะว่าเรา ตัวเรนูเองก็คือถนัดที่ดินแบ่งขายเนาะแต่ว่าพื้นที่ที่ทำก็จะมีอยู่ที่บ้านฉางแล้วก็มีที่ตะเคียนเตี้ยอยู่อีกแปลงหนึ่งที่เราแบ่งอยู่ตอนนี้นะคะแต่แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่เรามาบ่อยมากเพราะอยู่ใกล้บ้านนะคะก็จะมาดูแลบ่อยๆอย่างตรงนี้บริเวณตอนนี้ หญ้าเริ่มสูงแล้วเดี๋ยวก็คงต้องให้ลุงที่รับจ้างตัดหญ้ามาตัดให้เราอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูพื้นที่โดยรอบนะคะ แป๊บนึงค่ะอันนี้ค่ะ นี่เป็นพื้นที่โดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่ก็เป็นถนน ที่เราเอา ยางมะตอยเก่ามาลงให้เพื่อให้แบบ รถผ่านไปมาได้สะดวกความกว้างของถนนเราทำให้8 เมตรเลยนะคะที่ดินแบ่งขายบางที่เนาะเขาอะก็จะแบบประหยัด ถนนใช่ไหมคะเพราะว่าตัวถนนน่ะมันกินพื้นที่ของเขาเขาก็เลยจะประหยัดแต่ของเราเนี่ยค่ะด้วยขนาดแปลงของเราเนี่ยมันกว้างถึงขนาดแปลงเนี่ยมัน200กว่าถ้าเราเอาถนน6 เมตรเนี่ยมันก็จะทำให้แปลงของเรามันดูแคบใช่ปะคะเราก็เลยแบบโอเคเราเสียพื้นที่ถนนไปเยอะหน่อยก็ทำให้ลูกบ้านเนี่ยมีความสบายภายในเราก็เลยแบ่งเป็นถนน8 เมตรนะคะนี่แหละค่ะอันนี้คือแปลงที่เราจัดเอาไว้เราก็จะมีรั้วรอบให้นะคะแบบนี้ให้เห็นแนวแปลงชัดเจนรั้วที่เราทำให้ก็คือเป็นแนวแปลงตามรูปแปลงในโฉนดเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นประปานะคะ เอามาให้แล้วอันนี้เป็นส่วนภายในแปลงค่ะเราถม2รอบนะคะอันนี้ ดินน่ะแน่นแล้วนะคะเพราะว่าเป็นเราบอกได้เลยว่าเป็นประมาณดินเหนียวปนหินประมาณนี้ค่ะเพราะว่าโซนนี้ค่ะดินที่ถมที่ก็จะเป็นลักษณะนี้อาจจะมีหินก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้นี่คือดินที่เราเอามาถมนะคะเพราะว่าดินมันจะเกาะกันแน่นเนาะแล้วก็ สมมติว่าเราซื้อแล้วเราจะทำบ้านแล้วเราต้องการจะปลูกพืชผักอะค่ะอาจจะต้องซื้อหน้าดินมาอีกนะคะซื้อหน้าดินมาเสริมเนาะแต่ถ้าไม่ได้ซื้อหน้าดินมาเสริมก็อาจจะต้องรดน้ำเยอะหน่อยค่ะนี่ก็จะเป็นถนนภายในอีกเส้นหนึ่งที่เราตัดเข้าไปในโครงการนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ฝั่งนี้เนี่ยค่ะรูปแปลง นี่ก็เป็นถนนทางเข้าออกอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ไฟฟ้าที่เราทำให้ จริงๆแล้วที่ดินบางแปลงที่เขาแบ่งขายอะค่ะบางทีอะหน้าแปลงเขาจะได้อยู่ที่ประมาณ10 14 15 เมตรเนาะแต่ของเราบางแปลงก็ประมาณ10 เมตรนะคะเอาให้แบบว่ารถเข้าได้ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าบางแปลงมันอยู่ในโครงการไม่ใช่เป็นทางผ่านเนาะเราก็เลยต้องจัดหน้าแปลงไว้พอดีสำหรับประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้มีพื้นที่ภายในให้ลูกค้าได้เยอะกว่าเนาะให้ความคุ้มค่ากับพื้นที่ภายในสำหรับลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ นี่ก็จะทำรั้วแบบนี้ไว้ให้นะคะ รอบๆจริงๆอ่ะบริเวณแถวนู้นที่เห็นเป็นต้นไม้ค่ะเป็นพื้นที่สนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะรอเข้ามาปรับปรุงรอเข้ามาขยายเป็น ที่พักอาศัยอยู่ค่ะเราก็จะได้เพื่อนบ้านเป็นบ้านจัดสรรนะคะแต่ของเราก็เป็นพื้นที่สำหรับรองรับ การทำบ้านอยู่แล้วอะค่ะนี่เลยเราก็ทำรั้วไว้แบบนี้นะคะนี่คือบริเวณรอบๆหญ้าอาจจะเยอะเป็นบ้างหน่อยนิดหน่อยเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราตัดค่ะเราไม่ได้ใช้ยาพ่นแต่รอบนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราตัดแล้วเราจะพ่นยาอีกทีนึง เพื่อไม่ให้มันขึ้นไวนะคะนี่ก็ระยะน่าจะประมาณ2 เดือนนะคะหญ้า ที่มันสูงขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะนี่คือเป็นความกว้างของถนนภายในที่เราทำให้นะคะ กว้างอยู่ที่8 เมตรเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครจอดรถหน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลือในการที่จะสำหรับเพื่อนบ้านท่านอื่น ขับรถสวนไปมานะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็แนวรั้วก็จะเป็นแนวแปลงนะคะเราทำไว้ให้เนาะคือสมมุติว่าเราซื้อแล้วเราทิ้งเก็บไว้ ซื้อแล้วเรายังไม่ได้ทำประโยชน์สัก 2-3 ปี 4 ปีก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามีรั้วแล้วคือแม้ว่ามันจะไม่ได้รั้วแบบมิดชิดนะคะแต่อย่างน้อยรั้วที่มีค่ะก็แสดงความเป็นเจ้าของเอาไว้แล้วได้นะคะ ดีกว่าไม่มีเนาะ นะคะก็รอบๆประมาณนี้นี่คือเป็นแปลงที่เราแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสอนภาษาค่ะ นี่ก็จะเป็นไฟฟ้า ฝั่งนี้จะเป็นของคนอื่นนะคะเป็นของเพื่อนบ้านเนาะแต่ของเราก็จะอยู่โซนนี้ที่เราทำรั้วไว้แบบนี้เลย นะคะ ประมาณนี้ก็นี่แหละค่ะบรรยากาศที่ดินที่เราแบ่งขายจะเป็นประมาณนี้เราใช้แปลงนี้นะคะเราใช้เวลาปรับปรุงก็นานอยู่เหมือนกันนะคะแปลงนี้เราเริ่มตั้งแต่ ประมาณปีก่อนเนาะเราก็เริ่มถมก่อน พอเริ่มถมเสร็จแล้วก็ ถมรอบแรกเสร็จก่อนแล้วก็ ยังไม่ได้ทำรั้วนะคะมาทำถนนเนาะพอทำถนนเสร็จแล้วค่อยทำรั้วพอทำรั้วแล้วก็เสริมดินให้แน่นขึ้นอีกระดับหนึ่งประมาณนี้ค่ะแล้วค่อยแบบขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาเพื่อให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะลูกค้าที่ซื้อก็สามารถขออนุญาตทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะตรงนี้ก็ขึ้นตรงกับเทศบาลพลานะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะ ยื่นกู้ เพื่อสร้างได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ สำหรับท่านไหนที่แบบว่ายังแบบว่าไม่เคยกู้ซื้อที่ดินเนาะเราก็แนะนำว่ากู้พร้อมสร้างบ้านจะได้ราคาที่ดินที่เยอะกว่านะคะเพราะว่าอย่างน้อยสมมุติว่า เรากู้ซื้อที่ดินอย่างเดียวใช่ไหมคะก็จะมีเกณฑ์เฉพาะบางธนาคารที่เขาจะรับนะคะหรือเขาอาจจะรับแค่สมมุติเขารับจริงๆเขาก็จะได้ราคาที่ไม่เท่ากับราคาที่ดินจริงอาจจะได้ราคาแค่ประมาณ 50 หรือ 60% ค่ะแต่ว่าถ้าเรากู้พร้อมรูปแบบการเขาเรียกว่ากู้เพื่อสร้างค่ะหรือคือกู้พร้อมกับการสร้างบ้านแบบนี้ค่ะ ยอดเงินที่ได้ค่าที่ดินอ่ะเราจะได้ 100% เพียงแต่ว่าเขาจะจ่ายเป็นงวดนะคะก็ลองดูนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้ที่ดินแต่ว่าอยากจะเอาเข้าแบงก์แบบนี้ค่ะก็ลองไปปรึกษาแบงก์แต่ละแบงก์ได้นะคะ เขาก็มีกฎเกณฑ์ในการที่จะให้กู้อยู่ค่ะแต่ว่าเพียงแต่จ่ายเป็นงวดเป็นงวดก็ลองศึกษารายละเอียดจากแบงก์แล้วค่อยมาคุยกับทางเราก็ได้ค่ะว่าจะขอจ่ายเป็นงวดได้หรือไม่แต่เราก็ยินดีนะคะขอให้แบบลูกค้าชอบจริงๆแล้วก็มีทางออกให้กับเราว่าจะซื้อที่ดินกับเราจริงๆระยะเวลาเท่าไหร่นี่ก็มาคุยกันค่ะเรายินดีรับฟังข้อเสนอของลูกค้าทุกท่านนะคะขอให้มาคุยกันค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะเราจะเจอกันในไลฟ์แบบนี้เกือบๆทุกวันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะเราก็จะมี เรื่องที่ดินมาเล่าให้ฟังกันนะคะหรือเรามีประสบการณ์ด้านไหนเราก็จะมาแชร์หรือท่านไหนมีคำถามเรื่องอะไรก็ลองถามเรามาดูได้นะคะเผื่อเรามีความรู้เรื่องนั้นเราก็จะตอบให้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในที่ดินที่เราขายทุกๆแปลงในเพจนี้นะคะ เราก็จะพาไปรีวิวตลอดพาไปดูทำเลพาไปดูพื้นที่จริงอะค่ะเพื่อให้ลูกค้าที่สนใจหรือเพื่อให้ลูกค้าที่แบบว่าอยากจะดูข้อแตกต่างของที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะได้ตามเราไปดูค่ะจะได้เห็นข้อแตกต่างของที่ดินนะคะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยความสวยแต่ละแปลงมันแตกต่างกันยังไงมันดูกันยังไงเผื่อท่านไหนมีอาจจะชอบในแปลงที่เราพาไปดูก็ติดต่อเรามาได้นะคะหรือท่านไหนที่ยังไม่เคยที่จะรู้ว่าบ้านฉางมีอะไรดีก็ฝากติดตามเพจไว้นะคะเกี่ยวกับการลงทุนที่ดินเราก็จะ พาไปดูพื้นที่ต่างๆของบ้านฉางตรงไหนน่าลงทุนตรงไหนน่าได้กำไรเราก็จะแนะนำไปนะคะแต่สำหรับในมุมของตัวเรนูเองอะค่ะพื้นที่บ้านฉางทุกๆแปลงทุกๆพื้นที่น่าลงทุนหมดเลยค่ะถ้าไม่ซื้อวันนี้ไปซื้อวันข้างหน้าหรือซื้อปีหน้าราคาก็จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะแต่ถ้าเราซื้อในวันนี้ซื้อในปีนี้ในปีข้างหน้าเราได้กำไรแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ เจอกันใหม่ในวันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ